ไม่ใส่แมสแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เขา fully vaccinate กันแล้ว
เล่นแบบ non-stop มากก็คือเสียงแหบคือถ้าเกิดใครเล่นก็คือต้องกรีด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 ไม่ไหวจริงๆอ่ะขาสั่นงิ่ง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 ปลื้มว่า worth it มากๆ ถ้าเกิดใครมาที่ Universal นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel chopluem วันนี้นะคะปลื้มจะพามา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
Universal Studio
ที่ฮอลลีวูดนะคะ ตอนนี้คือเราต้องแบบว่าฉีดวัคซีนครบ2โดสแล้วเราถึงมาได้เนาะ
ครั้งนี้นะก็จะเป็นคลิปที่พาทุกคนไปเที่ยวแบบจริงๆจังๆสักทีนะคะ จะพยายามอัดฟุตให้เยอะที่สุดเนาะ
ตอนไปดิสนีย์ตอนนั้นน่ะเขายังไม่ได้แบบว่าเปิดแบบเต็มร้อยไงแต่ตอนนี้คนเริ่มเยอะขึ้นก็ไม่ได้ซื้อ Express Pass ด้วยนะคะ เหมือนถ้าเป็นดิสนีย์จะเป็น Fast Pass ใช่ปะที่นี่จะเป็น Express เราไม่ได้ซื้อเราก็ต้องไปต่อแถว ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเล่นได้เยอะแค่ไหนแต่เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคน
ใช่พยายามจะเก็บมาฝากทุกคน
แต่ถ้าไม่มาก็ผิดหวังนะเนี่ย
ทริปนี้นะเราก็มากัน 4 คนนะคะ ประกอบด้วยปื้ม พี่แพทนายดีแล้วก็นาแซมค่ะ
แล้วไอ้นี่แล้วก็นะแซม
ตอนนี้นะเอ็ดดี้เหลือประมาณ7 ขวบ
<laughs> มา Universal นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเล่นก็คือ Jurassic Park นะคะ มี Harry Potter นะคะ แล้วก็ Minion ค่ะ เป็น 3 อันที่ปื้มอยากจะมาที่สุด ความจริงๆแล้วถ้าเกิดมีเวลานะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวปื้มจะพาทุกคนไป florida แต่ครั้งเนี้ยปื้มว่าปื้มเหนื่อยเกินไปที่ปื้มจะพาทุกคนไป florida มันเหนื่อยมากๆทุกคน ดังนั้นพามาที่ hollywood ก่อนนะคะ จะบอกว่า vibe และทุกอย่างของอันเนี้ยก็คล้ายๆกับญี่ปุ่นแหละ พยายามพูดเพื่อให้ทุกคนแบบนึกภาพออก สมมติว่าแบบเผื่อใครบางคนเคยไปนะ ก็คือคล้ายๆญี่ปุ่นเลยทุกๆอย่างที่เขาวางเรียงรายไว้เปลี่ยนแค่คน แต่ว่าเดี๋ยวปื้มจะไปดูว่าของเล่นน่ะมันต่างกับญี่ปุ่นไหม
ไม่ใส่แมสแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เขา fully vaccinate กันแล้ว
ปังไม่ไหวค่ะ ปังไม่ไหว แต่ถ้าเกิด indoor เราก็ต้องใส่แมสอยู่ค่ะคือทุกที่ตอนนี้คือตอนนี้รัฐแคลิฟอร์เนียก็คือ
ใช่เค
open แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
นั่งโหลดแอปของที่นี่ค่ะ ชื่อว่า Universal California ก็คือโหลดปั๊บตอนนี้เขาจะไม่แจก map แล้วให้ดูในมือถือเอา ก็จะบอกว่ารอกี่นาทีจะบอก
ดิสนีย์ก็เป็น
ป้าดิสนีย์ก็เป็นอย่างนี้จะบอกเลยว่ารอแบบไม่ใช้เวลานานเท่าที่ญี่ปุ่นแน่นอน 5 นาที 15 นาทีเร็วมากเลยนะ minions มันนั้นรอเกือบ2 ชั่วโมงอะ
นี่วันนี้เรามาเป็น4แก๊งนะคะ นี่เป็นแก๊งวันนี้เขาเป็นแก๊งกันก็คือแมสแมสแมสนั่นแหละเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเขาได้ใส่ เขาจะให้ฝากของก่อนนะคะ
ตอนนี้คนเยอะมากนะคะ หาล็อกเกอร์ว่างเลย
Hogwarts, let's entertain our friends in the best way we can. Hold stand. Maestro,
Double, double, toil and trouble, fire, burn and cauldron bubble. Double, double, toil and trouble, something wicked this way comes. I tilt and to fro.
เดี๋ยวพาไป minions ค่ะ รอชม minions
คือจริงๆอ่ะอยากเล่น minions อันแรกแต่หาไม่เจอ
เออหาไม่เจอพี่แพทต้องดูในแอปนะ ซึ่งปื้มก็แบบบ่ฮู้บ่รู้บ่เห็นนะ บาบาบา
บาบานานาบาบาบา
บาบานานา บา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 
บาบานานา
บานานา
นานาโก
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh. Ba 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 banana. Ba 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 ba. Mocha. Tu le bella con la papaya.
อุ้ยหน้าเหมือนปื้มเลยอ่ะ ใครว่าหน้าเหมือนปื้มกด1ใครว่าหน้าเหมือนปื้มกด2
ฮัสเซ
<laughs>
ต่อไปเราจะไปเล่น Jurassic World เขาบอกว่ามาแล้วก็ต้องเล่นนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันเปียกหรือเปล่า แต่ที่รู้ว่าก่อนเปียกก็คือดำแน่ เพราะว่ามันร้อนมากทุกคน นักแสดงแยกร่างออกมาสองอัน อร่อยไหม
อร่อย นี่นะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ หลังเล่นจูราสสิกก็คือไม่ไหวจริงๆอ่ะ พี่แพทว่าไง เปียก ขาสั่นยิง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 สูงแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะทุกคนปื้มรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วอะเหมือนปากค้างอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบเล่นของแบบเล่นเสียวๆก็อาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นลาก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเล่นอะไรต่อไปนะคะ
ตอนนี้มาที่ Transformer ไม่รู้ว่าเครื่องเล่นอันนี้แรงไหม
ความจริงนะปื้มอยากถ่ายคลิปมาฝากทุกคนเว้ยแต่เมื่อจะถ่ายตรงข้างบนนี่ใช่มือปื้มสั่นเงี้ยกูไม่ถ่ายแล้ว เล่น Transformer เสร็จเรามาเล่นมัมมี่ต่อ มากับนายเอ็ดดี้นะคะ เพราะว่าอีกสองคนคือขอลาขอบาย เพราะว่าเขาไม่ไหวกันนะคะ น่ากลัวมากมันแบบไปแล้วก็ถอยหลังแล้วก็แบบเร็วมากมาก ถ้าเกิดใครชอบเล่นของเสียวนะปื้มแนะนำ The Mummy จะบอกเลยว่าเล่นแบบ non-stop มากก็คือเสียงแหบเสียงแหบเลยกรีดกรีดอย่างเดียวคือถ้าเกิดใครเล่นก็คือต้องกรีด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 แล้วกรีดก่อนด้วยคือแบบว่าก่อนถึงกรีดก่อนไม่ไหว ไม่ไหวจริง
มุมมหาชนนะคะ มุมนี้ทุกคนมาต้องมาถ่าย
ลืมตาพี่ขึ้นเลย
ตามองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยแต่ว่ามุมนี้ต้องมาถ่ายนะคะเดี๋ยวแปะรูปไปปึ้ง เดี๋ยวเราจะไปทัวร์นะคะ เป็น studio tour ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 60-70 นาทีนะคะ นานเหมือนกัน อยู่ที่นี่ก็จะแทนๆหน่อย
อ๋อคือตอนเช้าอากาศดีมาก แต่ก็ตอนกลางวันร้อนมาก ตอนนี้หลัง4 โมงจะหนาวมาก
งงมาก เหมือนคนเป็นไข้ เดี๋ยวกำลังจะไปแล้วนะคะ 1 ชั่วโมงกับสิ่งนี้
วันนี้เป็นไงบ้าง
ไทลีนอลไปหนึ่ง คือปูไม่ได้ว่านะ แต่ว่าปูไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์อะไรมันตีในร่างกายปูมันแบบมึนนะเข้าใจป่ะมันเหมือนสี่เครื่องเล่นแล้วแบบมันไม่หยุดเลย แล้วก็มานี้อีก แล้วก็คิดว่ามันจะเบาๆ แต่มันก็แบบ
1 ชั่วโมงนะเมื่อกี้
เวียนหัวมาก แต่1ชั่วโมงผ่านไปเร็วมากๆปื้มว่า worth it มากๆ ถ้าเกิดใครมาที่ Universal Hollywood นะคะ อย่าลืมมา Studio Tour
วันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่แบบได้เล่นเยอะที่สุดเลยเนาะ
ใช่ แปลกมากๆ ปกติก็คือมาเพื่อถ่ายรูป
เพราะว่าถือว่าคิวอ่ะยังไม่ยาวขนาดนั้นนะคะ ก็คือดูในแอป 15 ที 25 45
คลิปนี้นะคะก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะไม่เคยมา Universal แล้วเล่นเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ
วันนี้สุดยอดมาก
ก็บอกเลยว่ามา Universal เนี่ย สุดคุ้มสุดปังมากๆ เพราะว่าเราแบบใช้เวลาคุ้มค่าสุดๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 139 เหรียญนะคะ ประมาณนี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ เพราะว่าเอาฟุตมาฝากทุกคนเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย วันนี้เหนื่อยมาก วันนี้ต้องสลบแน่นอน